สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังรอ PlayStation 5 เข้าไทย รอการมาถึงของ Nintendo Switch Pro หรือว่ารอการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของ Microsoft Xbox ในประเทศไทยอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าคุณกำลังรอ 3 เครื่อง Next Gen อยู่วันนี้ผมอยากให้คุณคิดใหม่ เพราะนี่คือเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มันคือเครื่อง Next Gen ที่จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การเล่นเกมของคุณไปตลอดกาล แน่นอนว่า Xbox Series S อาจจะมี Library เกมขนาดใหญ่ใน Xbox Game Pass PlayStation 5 อาจจะมี Joy DualSense ที่ส่งเสริมประสบการณ์การเล่นแบบใหม่ Nintendo Switch Pro หรือว่า XL อาจจะมาพร้อมขุมพลังที่ดีขึ้น ทำให้ตีโปเกมอนได้ในแบบ 4K แต่ KFConsole สามารถอุ่นไก่ของคุณให้ร้อนได้ตลอดเวลา เครื่องเล่นเกมคอนโซลเจ้าตลาดทั้ง 3 เจ้าทำแบบนี้ได้ไหมล่ะ ไม่ได้มีดีแค่อุ่นไก่อย่างเดียวนะครับ สเปคก็สูงมากด้วย เพราะว่าเขามาพร้อมกับการรองรับ VR Ready ใครชอบประสบการณ์ VR นะครับ ก็แค่เสียบแว่น VR เข้ากับ KFConsole ในแง่กราฟิกก็ไม่ได้น้อยหน้าใครเลยนะครับ เครื่อง KFConsole ตัวนี้ก็รองรับ Ray Tracing ด้วย และที่น่าจะเป็นไฮไลท์สุดๆ ที่เครื่องอื่นไม่มีก็คือว่าเจ้าตัวคอนโซลตัวนี้สามารถผลิตภาพ 4K 260 fps ซึ่งถ้าใครคิดจะซื้อเครื่องนี้มาเล่นนะครับ ก็อาจจะต้องวุ่นวายในการหาจอหน่อยนะ เพราะว่าณปัจจุบัน 4K 240 fps ไม่แน่ใจว่าต้องเป็น HDMI 2.2 หรือเปล่านะครับ เพราะว่าระดับ HDMI 2.1 เนี่ยที่รองรับ 4K 120 fps หรือว่า 120 Hz เนี่ยก็ยังไม่สามารถส่งสัญญาณได้เพียงพอเลย หรือว่าอาจจะต้องเป็น HDMI 3.0 ก็ได้นะ แล้วก็แน่นอนนะครับ มาพร้อมกับความละเอียด 4K Gaming แล้วก็รองรับ Cross Platform นะครับ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation Xbox หรือว่าแม้แต่เกม Nintendo ก็สามารถเล่นได้บนเครื่อง KFConsole การออกแบบของ KFConsole นี้ก็ไม่ได้ไก่กาเลยนะครับ ทำโดยบริษัท Cooler Master บริษัทเทคโนโลยีสัญชาติสวิสที่เอาเครื่องเล่นเกมคอนโซลมาผสมกับเครื่องอุ่นไก่ได้ คุณไม่ต้องทนกินไก่ทอดที่จืดชืดอีกต่อไป ให้ความร้อนของเครื่องเล่นเกมของคุณทำให้ไก่อุ่นอยู่ตลอดเวลา เล่นเกมไปนะครับหิวๆก็แค่ดึงฝาออกมา น้องไก่จาก KFC ก็พร้อมรอให้คุณเติมความหิวได้ทุกเมื่อ เขายังใช้บอร์ดของ Cooler Master NC 100 Chassis แล้วก็ใช้ตัว Intel NUC 9 Extreme Computer Element ตอนนี้ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าการ์ดจอจะเป็นรุ่นไหนแต่ว่าใช้ของ ASUS แน่นอน คุณอาจจะมีปัญหากับ SSD ของ PlayStation 5 ที่ให้มาแค่ 825 กิก แต่ด้วย SSD ของ KFConsole Barracuda ที่ให้มาถึง2 เทราไบต์ เพียงพอแน่นอนในการเก็บ Call of Duty ทุกภาค Red Dead Redemption แล้วก็เกมสายโหดทั้งหลายที่กินสเปคอย่างไม่มีเหตุผล KFConsole เป็นการร่วมมือกันระหว่าง KFC Cooler Master Asus Seagate ในการสร้างเครื่องคอนโซลนะครับที่มีสโลแกนว่า Power Your Hunger แปลเป็นไทยก็น่าจะประมาณเติมเต็มความหิวของคุณ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าที่ท่านผู้ชมดูมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนโฆษณาฮาๆในการเกาะกระแส Next Gen แล้วก็มุมที่ฮามากก็คือว่าเครื่อง Next Gen เนี่ยมันร้อนนะครับ ร้อนถึงขนาดเอาไก่ทอดไปอุ่นได้เลย ซึ่งจริงๆ KFC เขาก็ทำการตลาดเกี่ยวกับโลกของเกมมาสักระยะแล้วนะ อย่างเช่นในปี 2019 นะครับเขาก็ออกเกมที่ชื่อว่า KFC Dating Simulator ให้เรารับบทนะครับเป็นนักเรียนไปฝึกทำอาหารในคลาสของลุงแซนเดอร์ ซึ่งก็จะนำมาซึ่งเรื่องกุ๊กกิ๊กหัวใจ โดยชื่ออย่างเป็นทางการของเกมนะครับก็คือ I Love You Colonel Sanders A Finger Licking Good Dating Simulator ฉันรักคุณผู้พันแซนเดอร์ ความดีแบบอร่อยตอนเลียนิ้วเมื่อกินไก่ เกมจำลองการเดท ซึ่งก็สามารถไปเล่นฟรีได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังโหลดได้อยู่นะ พิมพ์เกมนี้ลงไปใน Steam นะครับ ก็สามารถโหลดมาเล่นได้เลย ก็จะสังเกตได้ว่าแม้แต่เกมนะครับ ที่ตอนแรกเหมือนทำดูเอาฮาเนี่ยเขาก็ออกมาเป็นเกมจริงๆให้โหลดเล่นได้ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้จะถูกผลิตออกมาจริงๆหรือเปล่านะ คือคงไม่ได้ผลิตเอามาขายนะครับ แต่ว่าอาจจะประกอบขึ้นมา แล้วก็เอามาทำเป็นอีเวนต์นะครับทำวิดีโอจัดงานต่างๆ เพื่อดึงความสนใจจากเกมเมอร์เป็นระยะระยะ พูดอย่างนี้แล้วนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเราไปซื้อ KFC แล้วก็เห็นเครื่องนี้ตั้งอยู่ในทุกสาขา หรือว่าให้เราลองเล่นได้ก็คงสนุกดีไม่น้อยนะครับ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ คุณชอบการตลาดแบบนี้ของ KFC หรือเปล่า ผมชอบมากเลยนะครับ ผมว่ามันตลกดี แล้วก็สร้างสรรค์ด้วยครับ แล้วก็เป็นการผูกแบรนด์ KFC เข้ากับพฤติกรรมการเล่นเกมขึ้นไปอีกหน่อยนึง คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาสนุกๆได้นะครับผม ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ หรือถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรก ถ้าคลิกเข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะ ได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิม แต่ว่าลุงแมวก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับ ถ้าใครอยากติดตามมนูแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจมนูยูทูบเบอร์ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์ประจำนะครับผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ